มาวันนั้นประมาณ4 ทุ่มนี่แหละ จนถึงตี 4อ่ะค่อยกลับเข้าไปในป่านะจุดประทัดหมดไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อนาคตข้างหน้านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตัดสินใจไม่ถูกเลย จะทำกินได้หรือเปล่านะไปหาอาชีพอย่างอื่นนะ
ครั้งแรกมาก็25ตัวนับได้ มา
ตั้งแต่5 โมงเย็นมาปั๊บค่ะ
5 โมงเย็นเราก็ครั้งแรกก็ต้องก่อไฟ
ก่อไฟก่อนค่ะ
ก็นอนรอฟังเสียงมันเข้ามา
อย่างกลุ่มอาสาเฝ้าระวังช้างป่าภูหลวงของพวกฝนนะคะ มันจะมีพืชอีกตัวหนึ่งที่เขามาแนะนำก็คือผักหวาน เพราะมีหลาย ๆ ที่บอกว่าผักหวานป่าเนี่ยค่ะยิ่งเหยียบ ยิ่งแตกยิ่งหักอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ ก็เลยว่าถ้าถึงแม้ว่าช้างจะมาเหยียบให้ต้นหักอะค่ะ ยังไงเขาก็ต้องแตกขึ้นมาอีก ก็เลยมีการส่งเสริมนะคะ ให้กับกลุ่มอาสาเฝ้าระวังช้างป่าภูหลวง เราไม่ได้บังคับเนาะเอาคนที่สมัครใจที่จะเรียนรู้ด้วยกันค่ะมีทั้งหมด 20 กว่ารายค่ะก็ได้รับการสนับสนุนจาก ภูเขียวอะค่ะของภูเขียวมาสนับสนุนกับร่วมกับสถานีสัตว์ป่าภูหลวง วิจัยสัตว์ป่าภูหลวงค่ะ ร่วมมาให้ได้คนละ 70 ต้น 20 กว่าราย ได้มาคู่กันเลยนะคะก็คือมีต้นแคกับผักหวานเริ่มปลูกไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ การที่เราจะไปพูดกับชาวบ้านเนี่ยมันยาก มันต้องมีต้นแบบให้เขาเห็นก่อนว่า เนี่ยมันทำได้นะอะไรได้นะ ถ้าประสบความสำเร็จชาวบ้านก็จะได้คอยตามก็เลยมีต้นแบบขึ้นมาก่อน 20 กว่าราย มีทั้งหมด 81 คนนะคะ ก็คือทีมอาสาของเรามีทั้งหมด 81 ราย ก็คือ 3 ตำบลค่ะ ก็มีตำบลภูหอ ตำบลเลยฟังใส แล้วก็ตำบลแก่งสีภูมิ 3 ตำบลมารวมกันนะคะ ชื่อกลุ่มเราชื่อกลุ่มว่ากลุ่มอาสาเฝ้าระวังช้างป่าภูหลวงนะคะ มีทั้งหมด 81 รายค่ะ ตั้งแต่พอเราตั้งเป็นกลุ่มปุ๊บการทำงานมันก็จะเป็นระบบขึ้น เพราะว่าเราจะมีไลน์กลุ่มมีแล้วก็มี เฟซบุ๊กนะคะ Facebook ก็ชื่อกลุ่มอาสาเฝ้าระวังช้างป่าภูหลวงก็ทุกคนก็จะเข้าไปติดตามเรื่องช้างอะค่ะไม่ว่าช้างตอนนี้พบช้างอยู่ในพื้นที่บ้านใครเขาก็จะแจ้งเข้ามาในกลุ่มว่าตอนนี้ช้างอยู่บ้านนี้แล้วช้างกำลังมุ่งหน้าจะไปทางทิศทางใดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภายในกลุ่มก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของช้าง รวมถึงปริมาณช้าง เพราะว่าเขาจะแจ้งมาว่าเจอช้างจำนวนกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ทิศทางแล้วก็จำนวนช้างไปโดยปริยายอะค่ะอีกอันหนึ่งคือพอเรารวมกลุ่มกันเสร็จ ก็จะมีการอบรมเรื่องพฤติกรรมช้างป่า วิธีการหนีเอาตัวรอด เวลาเจอช้างระยะประชันชิดเนี่ยค่ะทางกลุ่มก็จะได้มีการอบรมอะค่ะ
ในส่วนของวิธีการที่พวกเราใช้เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ผลักดันช้างอะค่ะทางกลุ่มเนี่ยเรามีวิธีการยังไงบ้าง
เริ่มแรกที่เจอช้างใหม่ๆเนาะทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าวิธีการจัดการเป็นยังไงอะค่ะ เราก็เลยใช้ประทัดสามเหลี่ยมกลมๆอะค่ะ จุด จุดแล้วก็ใส่หนังสติ๊กอะค่ะ ยิงไปอะค่ะเพื่อให้ส่งเสียงดังเพื่อให้ช้างตกใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่เริ่มแรกเริ่มใหม่ๆอะค่ะ ก็เขาก็กลัวอยู่เนาะเขาก็หนี แต่ด้วยความที่เคยชินนะคะสักพักหนึ่งเขาก็จะชินไปเอง ก็จะมีเริ่มใช้หน้าไฟนะคะ หน้าไฟฉายอะค่ะ ไฟฉายเนี่ยจี้ โดยตามหลักแล้วคือแสงตาเขาเนาะส่วนใหญ่ก็จะจี้ไปฉายไปที่ดวงตาเขาเพื่อให้เขามองไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะหนี ค่ะก็ใช้เสียง ก็ใช้หลายอย่างค่ะ
กันคุ้มกันแค่เฝ้าระวังก็ผลักดันกันไปประทัดด้วย
ค่ะ
แต่ว่าอาวุธเอามาเพื่ออะไรเอามาเพื่อป้องกันตัวเองเฉยๆไม่ได้เอาไปยิงช้างหรืออะไรนะ
อืม ค่ะ
เราจะไม่ยิง
อืม
ถ้ายิงก็ยิงขึ้นฟ้าหรือยิงป่าปามไปแค่นั้น
นี่แหละครับตัวนี้นะ
ค่ะก็เห็นที่ถืออยู่ค่ะ
ครับครับผมตัวนี้แหละตัวสำคัญ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ใช้ประทัดด้วยใช้
ตัวนี้แหละ
กระบอก อะไรนี่พลุด้วย
ลูกปิงปอง
พลุ
อะไรแหละ
ถ้าเราเห็น
ค่ะ
ใช้ลูกปิงปองนะครับ
อยู่ประมาณ
ค่ะลูกปิงปอง
60 เมตร50 เมตรเราก็จุดเลย จุด
อืม
มันจะมีแสงใช่ไหมแสงพุ่งลงไป
อืม ค่ะ
มันจะกลัวมันก็วิ่งหนี
อ๋อ
ตัวนี้ได้ประโยชน์
ตัวนี้ก็ ได้ประโยชน์กว่า
ตัวนี้
ค่ะ
ทุกอย่างครับประทัดเสยครับประทัด
ค่ะอืม แล้วก็เห็นมีกล่องอันนี้นี่คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือกล่องผึ้งนะคะ ก็คือพออีกวิธีการหนึ่งที่เรามาปรับใช้นะคะ นอกจาก การใช้คนนะคะในการเฝ้าระวังแล้วสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงอะค่ะ ก็มีงานวิจัยเรื่องการใช้รั้วรังผึ้งป้องกันช้าง ซึ่งทางสถานีนะคะทำมานานนะคะ แล้วคราวนี้ด้วยตัวที่ฝนเองเป็นผู้ประสบภัยก็เลยจะขอเป็นการเรียนรู้ค่ะถือว่าเป็นเริ่มต้นเลยค่ะ ฝนจะได้2อย่างในการใช้รั้วป้องกัน รั้วผึ้งเนี่ยนะคะคือหนึ่งได้อาชีพทางเลือก เพราะเราเจอปัญหาเรื่องช้างแล้วอะค่ะ เราก็มามองว่าเอ๊ะปลูกพืชอะไรช้างก็กินเนาะเราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเราเลี้ยงผึ้งล่ะ นอกจากได้เงินจากรายได้ของน้ำผึ้งแล้วเนาะเราก็ยังเอาผึ้งเนี่ยค่ะมาเป็นรั้วป้องกันช้างได้ด้วย ด้วยความที่พื้นที่แอเรียมันเยอะ มันต้องใช้ผึ้งจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่ในพื้นที่ที่มันจำเป็น เช่นใกล้ตัวบ้านใกล้อะไรเงี้ยเพื่อลดปริมาณลงนะคะ อันที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือ กล่องผึ้งค่ะ เราจะแขวนไว้ในลักษณะแขวนก็คือระดับสายตาช้างและระดับที่ช้างชนนะคะ นี่คือสายคล้องมาถ้าช้างมาชนสายหรือมันก็จะตุกฝากล่องก็จะเปิดขึ้นนะคะพอฝากล่องเปิดขึ้นผึ้งก็จะบินช้างเป็นคนขี้รำคาญผึ้งก็จะไปบินตอมหูตอมตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เขาก็จะทำให้เขาเบี่ยงเบนทิศทางที่จะไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝนก็จะได้น้ำผึ้งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้สองอย่างเป็นอีกอาชีพทางเลือกหนึ่งของที่ประสบภัยเรื่องช้างอะค่ะ
มองเห็นกับผมด้วยว่าคนจังหวัดเลยเนี่ยคือเป็นคนที่เขามีอาชีพหนึ่งคือขายลอตเตอรี่เป็นส่วนใหญ่ ขายลอตเตอรี่ถามว่าเขามีรายได้ไหม ถามว่าเขามีรายได้ ถ้าเขาเป็นคนที่รับลอตเตอรี่ตรงๆจากรัฐบาล ไม่ใช่รับมาจากยี่ปั๊ว
ครับผมอันนี้ก็คือโป่งนะฮะที่เรา โป่งเทียมที่เรามาทำให้ช้างนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ก็อันนี้ก็ทำมาหลายปีแล้ว ครับ แต่เราก็จะมีการ เติมแร่ธาตุตลอดนะฮะแล้วก็ดูที่ว่าการเข้ามาใช้ประโยชน์เขาถ้าเขาไม่ค่อยเข้ามาแสดงว่า แร่ธาตุอาหาร ไม่มีฮะเราก็มาเติมให้เขาตลอดครับผม ครับก็จะเห็นร่องรอยการใช้ประโยชน์นะฮะอันนี้รอยเท้าเขา นะครับ รอยเท้า นี่ครับซ่อนแร่ธาตุนี่ก็ยังมีซากหลงเหลืออยู่ <laughs> เนี่ยแร่ธาตุไอ้ ที่เรา